ตอนนี้นะคะบุโกะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ กับเรียนเชิญเลยนะคะ เชิญค่ะพี่บุ๋มสวัสดีค่ะเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แน่นอนเลยนะคะ
นางงามค่ะ
นางงามเชิญนั่งเลยค่ะพี่ขา
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แน่นอนเลยว่าสวยขนาดนี้ก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันก่อนอื่นถามเลยค่ะตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยนะคะก็มีผลงานค่อนข้างเยอะแยะแต่บุโกะเห็นผลงานเยอะมากจริงๆอยากจะให้พี่บุ๋มอัปเดตผลงานสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ เยอะมาก นอกเหนือคือจะเอางานในวงการหรือนอกวงการ
เอาทั้งสองอย่างเลยก็ได้ค่ะ
<laughs> คือถ้าเป็นงานในวงการบันเทิงนะคะ ตอนนี้ก็ละครหลังจากที่ on air ไปแล้ว2เรื่องนะคะ
ค่ะ
ในสวนขวัญกับลูกท่าที่ได้ชมกันไป
ค่ะ
ตอนนี้มีอีก6เรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่6เรื่องนะคะ
โอ้โห 6 เรื่องเลยค่ะ
ก็จะมีบุษบาหน้าตลาดเสือสิงห์กระทิงบ้องนะคะ มนต์เจตพูดมายานางฟ้านะคะ แม่เลือกเกิดได้และแหวนทองเหลืองค่ะ ฟังชื่อทันไหมคะ
เกือบไม่ทัน
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าพี่บุ๋มเนี่ย ในแฉนะเมาส์มอยว่าคุณพี่เนี่ยรับงานวันหนึ่งหลายงานมากมากสุด11งานจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
กี่งานคะ
19 ค่ะ
โอ้โหตบมือค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถามหน่อยสิคะ
19 งานค่ะ
เราแบ่งเวลาการดูแลตัวเองยังไงครับแบบนี้
เวลาค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ แล้วก็จะต้องหาวิธีทางลัดให้กับตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เดินไปไหนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หลายท่านก็มาถ่ายรูปด้วยโดยเอาหน้ามาแนบ
ค่ะ อ่าฮะ
สังเกตดิฉันจับได้ แล้วก็แอบมองดิฉันใกล้ๆ
ค่ะ อ่าฮะ มองใกล้ๆ
ถูกไหมคะ แล้วก็ดูว่าสวยจริงหรือเปล่า เหมือนในจอไหม แต่ส่วนใหญ่ดิฉันขอบคุณมากๆที่ชมว่าตัวจริงสวยกว่าในจอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ตบมือค่ะสวยตบมือ
คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่ชาวบ้านเขาอยากจะพิสูจน์ผิวเรา
ค่ะ
อยากจะพิสูจน์ว่าเอ้ยของจริงไม่ของจริง มาจับจมูกมั่งอะไรมั่งของจริงไหมอะไรไหม
ค่ะ มีจับจมูกด้วยเหรอคะ
มีจับอย่างนี้โยกเลยค่ะว่าของจริงไห้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ ค่ะ
ก็เราก็เลยรู้สึกว่านะเราก็ต้องดูแลตัวเองสักนิดนึงในเมื่อเรามีตำแหน่งการันตี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากงานที่เราทำเนี่ยงานละคร6เรื่องแล้วเนี่ยรายการทีวี5รายการ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็รวมงานอื่นๆที่คุณเห็นกันคืองานพิธีกรมั่งอะไรมั่ง แล้วก็รวมถึงตอนนี้ก็คือเป็นงานสอนหนังสือก็ยังทำอยู่
นั่นคืองานอดิเรกหรือเปล่าคะ
งานอดิเรกไม่ค่ะจริงๆแล้วงานสอนหนังสือเป็นงานประจำแต่ไม่เคยได้ค่อยบอกใคร
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็บอกงานในวงการก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาเอกด้วยจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวกุมภานี้เรียนเชิญนะคะ รับปริญญาเอกด้วยกัน
โอ้โหถือว่าทั้งสวยทั้งเก่งและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากทำงานในวงการนอกวงการแล้วอย่างที่บอกว่างานอดิเรกเรามีเวลาทำงานอดิเรกบ้างไหมคะพี่
เด้ ค่ะ งานอดิเรกมีเยอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นประธานชมรมจิตอาสารวมใจช่วยภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ทำห้องเรียนทางไกลที่นราธิวาสนะคะ เด็กๆก็เรียนพวกโอเน็ตอะไรกันผ่านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เป็นห้องเรียนพิเศษแล้วก็เป็นทุนทรัพย์ส่วนตัวนะคะแล้วก็รวมถึงในส่วนของงานสร้างโรงเรียนนะคะก็ตอนนี้สร้างมา6โรงเรียนแล้วค่ะโรงเรียนที่7กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหานี้ที่กาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ โอ้โหถือว่าทั้งสวยและก็ใจบุญมากๆแต่อีกหนึ่งอย่างที่บุโกะมองเห็นก็คืออย่างที่บอกว่านอกจากเรื่องงานต่างๆในแล้วเมื่อกี้มองแล้วก็ไม่อยากจะละสายตาเรื่องความสวย
โอ้ย
น้องขอถามหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้สาวๆหลายๆคน
นึกว่าจะถามอายุ
ไม่กล้าถามเพราะว่าเชื่อว่าสวยแบบนี้มันต้องมองข้ามอายุไปอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งคำถามที่เราอยากจะถามก็คือว่าสาวๆหลายคนเป็นห่วงเรื่องความสวย
ค่ะ
บุโกะอยากจะลองถามพี่บุ๋มค่ะว่าจริงๆแล้วความสวยเนี่ยมันมีบทบาทและสำคัญต่อสังคมยังไงบ้างคะพี่คิดว่ามันสำคัญไหมคะ
เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะที่คนเราเวลาเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะพิจารณาเขาจากภายนอกก่อน
ค่ะ
แม้ว่าคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยจะอยู่จากจิตใจของคนเราและจากความดีในการทำเพื่อสังคมก็ตามแต่เพียงแต่ว่าถ้ามีความงามมีความสดใส
ค่ะ ค่ะ
มีผิวที่สวยหลายต่อหลายคนก็ต้องบอกค่ะว่าคุณคือคนที่สมบูรณ์แบบดังนั้นถ้าเกิดอยากจะเปิดใจคนอื่นเขาอยากจะให้คนอื่นเนี่ยยอมรับในตัวตนของคุณ
ค่ะ
บางทีรูปลักษณ์ภายนอกมีส่วนประกอบที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
โอ้โห
ดังนั้นถ้าเกิดผิวเราดูดีสุขภาพเราดูดีแข็งแรงหน้าตาเราสดใสใครๆก็แพ้เราค่ะ
นี่แหละค่ะถึงเป็นเหตุผลที่อีกหนึ่งคำถามต้องถามให้ได้เลยวิธีการดูแลรักษาหุ่นรูปร่างความสวย แบบนี้เรามีวิธียังไงคะพี่บุ๋มขา
บุ๋มเวลาน้อยมาก
ค่ะ
วันเวลาที่นอนแต่ละวันคือ 2-4 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ 2-4 ชั่วโมงต่อวันแล้วก็บางวันวิ่งงานอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าบุ๋มจะอัพอินสตาแกรมของบุ๋มตลอดบุ๋มปนัดดานะคะก็จะเห็นเลยว่าวันหนึ่งบุ๋มทำงานกี่งานบ้างดังนั้นความสดใสความสดชื่นก็จะต้องมีค่ะบุ๋มเองก็จะมีในส่วนของอาหารที่ทานนะคะก็จะดูบุ๋มเนี่ยทานผักเยอะมากแล้วก็ดื่มน้ำเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกแอลกอฮอล์หรืออะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์อากาศที่ไม่ดีจะหนีทันที
ค่ะ
นะคะคือจะเป็นห่วงเซลล์ของตัวเอง
ค่ะ
นะคะว่าเซลล์ของตัวเองจะอยู่ได้นานมากขนาดไหนเพราะผมเชื่อว่าต่อให้มีชื่อเสียงเงินทอง ต่อให้มีหน้าตาที่สวยงามมากขนาดไหนต่อให้ผมมีเสื้อผ้าที่แพงแค่ไหนก็ตามต่อให้ผมแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางราคาแพงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีจบ
โอ้โห เห็นไหมคะคำตอบสาวๆฟังแล้วเป็นไงคะอึ้งเลยอะล่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวิธีการดูแลรักษาของพี่บุ๋มก็ต้องดูแลมาจากพวกเรื่องเครื่องสำอาง counter brand บ้างล่ะพวก stemcell มีใช้บ้างไหมคะพวกลก แกะลกกระต่ายอย่างเงี้ยมีใช้บ้างไหมคะ
เอาอย่างนี้ ใครบอกว่าดีอะไรบนโลกดิฉันลองทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่เชื่อคำคนน่ะ
ค่ะ
ต้องลองเอง ลองเองพิสูจน์เองอะไรดีมาอะไรดีบุ๋มก็จะว่าดีนี่เอาพูดกันนี้ก็คือสโลแกนตัวบุ๋มเองดังนั้นมันเหมือนกับว่า
ค่ะ
ใครบอกให้ลองอะไรก็ลองแต่ทีนี้เนี่ยพอมาลองแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ได้แค่ผิวป่ะ
ค่ะ
เครื่องสำอางเราก็จะได้แค่ผิวเปลือกนอกนะคะความชุ่มชื้นที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถามว่าความแข็งแรงสดใสเกิดขึ้นจากผิวข้างในคืออะไรสมมุติว่าคุณทาเครื่องสำอางราคาแพงแต่สักแป๊บคุณไปโดนแดด
ค่ะ
คุณโดนแดดแป๊บเดียวแต่ผิวคุณคล้ำเพราะอะไร
ค่ะ
แต่เนี่ยบุ๋มเพิ่งไปดำน้ำมาที่กระบี่
ค่ะ
ไม่มีดำ
อา
หรือ่ต่อให้คล้ำแดดสักนิดนึงมันก็จะกลับมาขาวได้อย่างรวดเร็วและกระไม่มีขึ้นขอโทษนะคะดิฉันทำงานพร้อมกับไฟ 2K 2,000 อย่างนี้นะคะตลอดเวลาทุกวัน
ค่ะ
ทำไมไม่มีกระคุณมาดูใกล้ๆทำไมผิวไม่มีขยายทำไมถึงยังมีความแข็งแรงอยู่ทุกวันสเต็มเซลล์สำคัญค่ะ
อ่า อย่างนั้นก็ต้อง
สเต็มเซลล์สำคัญ
อะไรนะคะคำถามว่าไงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
เราก็ต้องรู้นะคะว่าอะไรแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มลองทุกยี่ห้อขอแอบกระซิบอย่างนี้นึงอย่าหาว่าบลัฟยี่ห้ออื่นนะแต่เวลาลูกค้าถามจะได้ตอบได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ลูกค้าถามได้
<laughs> ลูกค้าถามจะได้ตอบได้ว่าทำไมฉันต้องซื้อยี่ห้อคุณ
ตอบ อืม
บุ๋มลองมาทุกยี่ห้อแล้วนะคะ การที่เซลล์ของคนเราจะแข็งแรงร่างกายของคนเราจะแข็งแรงเราต้องได้รับวิตามินอย่างครบถ้วน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเพื่อจะให้เซลล์ของเราแข็งแรงเนี่ย ตัวสารสกัดตัวจากสเต็มเซลล์อย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
แต่ไฟโตเอสซีสเต็มเซลล์รวบรวมสารสกัดต่างๆอย่างลงตัวทำให้เซลล์ของคุณแข็งแรงทำให้ผิวของคุณขาวขึ้นไม่มีผลต่อตับไม่มีผลต่อไต
ค่ะ
และร่างกายของคุณก็แข็งแรงถึงระดับเซลล์
ค่ะ
แล้วคุณจะไม่เลือกเหรอ
เลือกไม่เลือกคะ ซึ่งมองข้ามไปเลยว่าต้องบินไปเมืองนอกมีข่าวชอบเมามอยค่ะว่าพี่เนี่ยบินไปเมืองนอกไปฉีดแพงๆค่ะ
บิน อันนี้ พี่บอกได้เลยว่าพี่บิน แต่เอาอย่างนี้เอาเปรียบเทียบกันตรงๆการที่พี่บินไปเยอรมนีไปฉีดสเต็มเซลล์อันนั้นเนี่ยนะคะแต่อย่าว่าเรียกสเต็มเซลล์มันไม่ใช่สเต็มเซลล์ค่ะอันนั้นคือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซลล์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เป็นเอาตัวแกะทั้งแกะมาอันนั้นคือการซ่อมแซม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉันไม่ยอมตายเรื่องของเรื่อง
อ่าฮะ
ก็แค่นี้เองแต่ฉันไม่ยอมตายแต่มันไม่ได้ช่วยความสวยไง
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะอันนั้นคือซ่อมแซมสมองอันนั้นคือซ่อมแซมสมมติว่าใครมีไตมีตับอะไรที่เปลี่ยนแปลงฮอร์โมนยังไงที่เปลี่ยนแปลงมันช่วยในระบบนั้นแต่ของสำหรับไฟโตเอสซีสเต็มเซลล์จะช่วยอีกเรื่องหนึ่งรวมถึงเรื่องของความงามด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคนละเรื่องกันเลย
อ่า
มันคนละเรื่องกันเลยนะคะดังนั้นอะไรดีดิฉันก็บุกหมดบนโลกใบนี้อย่างที่คุณรู้กันแต่เราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราและปลอดภัยสิ่งที่ผมดูก็คือคุณผลิตมาจากที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษนะคะแหล่งที่เลิศที่สุดในโลกสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
ถูกไหมคะ ที่นี่เราผลิตมาจากที่ไหนเรารู้อยู่พลิกด้านหลังดูเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์โดยตรง
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
และที่สำคัญสารสกัดดิฉันถามเลยเถอะคิดได้ยังไง
ค่ะ
มีทั้งในส่วนของสร้างผิวให้แข็งแรง
อ่า
สร้างเซลล์ของคุณให้แข็งแกร่ง
ค่ะ
ทำผิวของคุณให้ขาวขึ้น ไม่พอไอ้ที่เป็นจุดด่างดำ
ค่ะ
นะคะ พวกกระพวกฝ้ากดมันลงไปอีกต่างหากและซ่อมแซมเซลล์ของคุณด้วย
อือฮึ ค่ะ
ไม่สวยก็ให้มันรู้ไป
โอ้โหสวยสวยค่ะ ถามถึงเมื่อกี้แล้วว่าวิธีการดูแลแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแบบนี้
ค่ะ
ถามหน่อยสิคะการรับประทานทานวันละกี่ซองกี่เวลาทานยากหรือเปล่าต้องชงกับน้ำไหมหรือจะต้องไปทานเป็นเวลาคะพี่
จริงๆแล้วพกง่ายมากใส่กระเป๋าเล็กๆยังได้เลยค่ะ
ค่ะ
1ซองต่อ1วัน1 ซองต่อ1วันแต่สำหรับตัวบุ๋มในฐานะพรีเซนเตอร์แอบกระซิบนิดนึงแอบ take 2
ค่ะ ว่า สองเลยเหรอคะ แล้วก็จะ
คือหลังๆเนี่ยแทบไม่ต้องแตะกาแฟเลยนะคะ
ค่ะ
กาแฟคาเฟอีนไม่ได้เข้าร่างดิฉันเลยพอเริ่มง่วงๆช่วงบ่ายๆฉีกซอง ลงใต้ลิ้นแป๊บเดียวตื่นเดินซ่าได้ต่อทำงานได้ต่อขอโทษนะคะ
ค่ะ
บทละครเด็กๆกลัวดิฉันนะ
อ่า
พวกนั้นจำสู้ดิฉันไม่ได้นะ
น้องเชื่อว่ากลัวจริงๆถ้าเกิด6-7เรื่องอย่างนี้แล้วจำได้ทุกบทอย่างนี้นะคะ
<laughs> จำบทแทนชาวบ้านด้วยอ่ะ
คืออย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับคือเรื่องนั่งใกล้ๆแล้วแบบยังมีเพลินๆมองอู้ทำไมสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
และสำคัญคือพี่บอกว่าฉีกทานด้วยแตงใต้ลิ้นเลย
ค่ะคือที่ใต้ลิ้นทำไมถึงต้องฉีกไว้ใต้ลิ้นเนี่ยนะคะก็คือว่าพอฉีกปุ๊บเนี่ยเราเข้าใต้ลิ้นตรงใต้ลิ้นเนี่ยจะเป็นส่วนของเส้นเลือดฝอยที่ใกล้ในการทำงานมากที่สุดพอเราอมเข้าไปตรงนั้นเนี่ยนะคะมันจะค่อยๆซึมเข้าเส้นเลือดฝอยมันจะทำงานได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องดื่มน้ำตามเลยนะคะอมไปเรื่อยๆเหมือนอมลูกอมอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอคะพี่
อรสมันอร่อยมาก
ไม่เห็นภาพเลยอยากให้สาธิตได้ไหมคะ
สาธิตอย่างเดียวไม่พอหนูต้องลองด้วยลูกมา
ได้ค่ะได้ค่ะอ๋อต้องลองเลยเก๋ๆไก่ๆนะ
ไล่ ค่ะอุ้ยฉีกให้แล้วไม่เอาฉันจะสาธิตวิธีการฉีกให้ดู
เออมา
หลายคนบอกว่าฉีกยาก
ค่ะ
มันเพื่อป้องกันประสิทธิภาพการระคายเคืองคือบางคนเนี่ย เล่นพกมาโดดๆซองเดี่ยวๆเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลัวการสึกหรอสิ่งที่สำคัญคือคุณพลิกด้านหลังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พลิกตรงนี้ค่ะตรงแถบอลูมิเนียมตรงนี้นะคะ พลิกแถบนี้
โอ้ยแต่ละด้านหน้ากรีดการนะคะคุณพี่นะทำเหมือนกันเหรอคะ
นะ คือไม่เพราะหลายคนบอกว่าทำไมมันฉีกยากฉีกยากจังเลยจะให้กินหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ง่ายๆนะคะตรงแถบด้านหลังตรงกลางเนี่ยนะคะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะแล้วก็ฉีกตรงที่มีรอยปุ เนี่ยค่ะ
ยังไงฮะอุ้ยแต่ง่ายมากเลยอ่ะ
มันง่ายมาก
แล้วก็ไว้
ไม่รู้เลยดิ กินมาตั้งนานใช้กรรไกรตัดตลอดเลยละสิ
เออ
อุ้ยตายลืมตัว
<laughs> เราไม่เป็นไรเรามีหลายบทบาทคุณพี่ขาละครเราก็เล่นงา
เผลอเป็นตัวฉาตลอดเลยช่วงนี้รับส่วนใหญ่ไม่เป็นน้อยก็แม่ไม้อะค่ะติด
<laughs>
วิธีการกินนะคะง่ายๆนะคะ
อ่ะ ดู นะคะดู ตบมือค่ะ
แล้ว
สาวๆด้านหน้าชอบมาก
ก็อมไว้ใต้ลิ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ฟิน
ฟินนะคะ
กินแล้วฟินนั่งฟินส่วนตัวฟิน <laughs> คิดอะไรกับฉันเนี่ย
<laughs> ถามเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยค่ะถามว่าเหตุผลที่เลือกยอมเป็น
ค่ะ
brand ambassador อย่างที่บอกค่ะ ด้วยสาเหตุอะไรคะอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนช่างเลือกอยู่แล้ว
เลือกเยอะค่ะแล้วก็หลายแบรนด์ติดต่อมาดิฉันขอคุยอย่างนี้เลย
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเขาอาจจะเห็นว่าประสิทธิภาพการทำงาน
ค่ะ
การดูแลตัวเอง
ค่ะ
เวลาที่น้อยแต่ขอเคล็ดลับดีๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้ ส่วนผสมค่ะ
ค่ะ
โรงงานผลิตส่วนผสมแหล่งจากสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญส่วนผสมต่างๆคือสิ่งที่ฉันรอหามานาน
ค่ะ
พออายุผู้หญิงอายุนะคะหลังจากมีลูกแล้วหรืออายุ40วิตาย พอแตะเลข4นะคะชีวิตมันเปลี่ยนค่ะกระฝ้ามันมาง่ายมาก
ค่ะ
นะคะกระฝ้ามาง่ายมากฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับผิวของคุณแต่ผลปรากฏว่านี่คือยี่ห้อเดียวที่มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์3สิ่งด้วยกัน
คือ
มีของแอปเปิลเขียว
ค่ะ
มีขององุ่นแล้วก็มีของดอกไม้
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งดอกไม้ตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้คุณ กี่วันกี่คืนก็จะไม่มีป่วย
ค่ะ
คุณจะไม่มีป่วยเลยถ้าเกิดคุณไปเปิดหนังสือทุกเล่มทุกเล่มเขาจะบอกสารสกัดตัวนี้มาอย่างดี
ค่ะ
มี L-cysteine มีทั้งกลูตาไทโอนขอโทษนะคะสองตัวนี้ก็ทำให้ขาวก็รู้อยู่แล้วถูกไหมคะ
โอ้โห จัดเต็มค่ะ
แต่ถ้ากลูตาไทโอนคุณ take ตัวเดียวนะคะคุณ take ตัวเดียวมันจะไม่ได้ขาวได้อย่างเพียงพอแต่ L-cysteine เนี่ยจะทำให้คุณขาวได้อย่างนานและไม่มีผลต่อตับและไตโอเคนะคะดังนั้นเขาถึงต้องใส่2ตัวผสมเข้าด้วยกันมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
acerola cherry ซึ่งตัวนี้เป็นวิตามินซีที่เข้มข้นที่สุดในท้องตลาดและแพงมากด้วย
ค่ะ
นะคะและในนั้นเนี่ยแถมยังมีตัวเดียวในประเทศไทยที่เป็นสเต็มเซลล์ที่ขายกันอยู่แต่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเดียวที่ขายเพราะมีสารสกัดจากสาหร่ายแดง
อ่า
จากสาหร่ายแดงตัวนี้จะไปซ่อมแซมโปรตีนที่ใต้ชั้นผิวของคุณที่มีแผลเป็น แผลหลุมสิวทุกอย่างจะหายหมดและจางขึ้น มันลงตัวน่ะ
ค่ะ
มันต้องซ่อมแซมฟื้นฟูและทำให้สวยขึ้นคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่ perfect ที่สุด
โอ้โหจัดเต็มแบบนี้
ดังนั้นไม่ยากเลยทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้เพราะเขามีทุกอย่างค่ะ
ครบจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้บุ๋มนะคะฝากหน่อยค่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ที่ดูแลเราแต่หัวจรดเท้าให้ดูสวยเด็กและที่สำคัญเก่งแบบนี้ด้วยค่ะ
สำหรับสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ความเก่งของแต่ละคนเนี่ยนะคะบุ๋มว่ามันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต้องเลือกสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับยุคสมัยนี้ จะมีอะไรที่ดีไปกว่าสุขภาพที่ดี อารมณ์ที่ดี อะไรที่ไม่แพง และที่สำคัญหารับประทานง่าย และสิ่งนี้นะคะจะเป็นการต่อยอดรายได้ของคุณด้วย เพราะอะไรทราบไหมคะ ผลิตภัณฑ์ที่คุณจะขายได้อย่างดี ดิฉันเป็นแม่ค้า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่คุณจะขายได้อย่างดี 1 ของต้องดี
ค่ะ
2 มีคุณภาพ 3 ใช้แล้วหมดไป 4 คนต้องหาซื้อใหม่ ยังไงคุณก็รวยและขายได้ ยังไงคุณก็รวยและขายได้ 4 คุณสมบัติของที่เขาต้องมีและจะทำให้คุณรวยได้ ดังนั้นศึกษาผลิตภัณฑ์ให้ดี ตอบด้วยความมั่นใจ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วคุณจะรวยและสวยเหมือนดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ